นางน้อยข่อยงามเด้
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ลูกสาวเจ้าน่ะงามได้พ่อ
<laughs>
เพิ่นอยากเป็นนางงาม เพิ่นอยากเป็นนางสาวไทยพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเมียมาขอกับพ่อเฮียนคนโกในช่อง BM Channel ค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็มาหยังเฮา
โอ้ กินก้อยได้มื้อนี้
มื้อนี้ชวนพี่ชวนน้องนะครับ มากินก้อยแซ่บๆนำกันครับผม คิดอยากก้อยนำมื้อนี้เนาะ ไปไปไป
กินข้าวค่ะพี่น้อง
กับบรรยากาศสิเข้ายามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มฮ้อนแล้วเนาะ ยามเว็นฮ้อนกลางคืนหนาว
แม่น มาเด้อค่ะ กินก้อยแซ่บๆขมๆนำกันนี่พี่น้อง
ฝากพี่ฝากน้องนะครับ รักษาสุขภาพด้วยเด้อครับ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน เปลี่ยนดูเนาะ
แซ่บ หิวข้าววะ
ผักติ้ว
ขมอำลำ
ก็ทาแป้งหน้าขาวเลยเหมือนไม่ยัง
มันฮ้อน
มันฮ้อน
มันคือมันหนาว
แซ่บๆนำกันเด้อครับ ได้หยัง
ได้แมงวัน
ใช่ แก้เขินบ่
บ่ คือจั่งเห็นแบบ
ได้จักดอก มื้อวานวันวาเลนไทน์
ตอบบ่ได้ บ่มีดอกพ่อใหญ่
ก็จะเอาผักขี้เหล็กให้เป็นปุ่มอยู่
แต่ผักขี้เหล็กใส่หนังเค็มฮะ
โอ้
ความรักแบบขมๆ
โอ้ย ตับเป็นไงพี่น้อง เอาบ่
เอาเลย
หน่อยจะแขน ผู้ใดรับชมจากจังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อเนาะ สิได้รู้ว่ามี FC ทางใดแน่ พี่น้องเอ้ย เอา ตั้งสิ ก็คืออยากอิ่มละ ต้องเรากินกาแฟหลาย
ลืมมาซื้อมา อยู่ในเฮือนค่ะ มันแม่นจะกินของข่อยเบิดแล้วบ่ แม่นแท้พ่อใหญ่
เว้าดัง <laughs> จนสมัคร ตกใจ
ไปซื้อมาคืนข่อยเด้อ
บอกเนี่ย
นั่นแหละ กินของหมู่
ข่อยซิมเบิ่งซื่อ
ซิมเบิดแก้ว
บ่ได้เบิดนะครึ่งหนึ่ง ชิมครึ่งแก้วหนึ่ง
<laughs> ที่เหลือคือน้ำแข็ง
อิ่มได้ไหมไง
ขอให้เหลืออิ่ม
กินเลยแม่ใหญ่เดี๋ยวสินั่งเฝ้าเจ้าดอก
เนาะ
ให้ข่อยปั้นคำเขาให้เจ้าอยู่บ่
บ่ วาเลนไทน์จะเอาหยังให้แม่ใหญ่
เอาคำเขา
<laughs> มันก็ดำค่ะ
มือเวียกมืองานมือสร้างเนาะก็ดำไปธรรมดา กินได้หน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ต้องได้ข่อยกินกาแฟแม่ใหญ่หลาย ข่อยเลยอิ่มข้าว อย่าว่ากันเด้อครับ
ว่าอยู่
ปกติบ่เหลือเด้อก้อยนะ สดเอาแม่ใหญ่
ข่อยมักโคตร
เอา จะอยากได้จักดอกเอาข่อยเอาดอกโหระพาให้เจ้า แม่ใหญ่อู้ขี้บง เอาแม่ใหญ่ กินได้เออนั่นเห็นบ่
พ่อใหญ่เอ้ย
โอ้เห็นว่าลูกสาวงามก็แซ่เป็นแซ่เนาะ แซ่คลิปลูกสาวเนาะ
ว่าอีหลานางน้อยข่อยงามเด้
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ ให้เพิ่นเด้อพี่น้อง แล้วมีลูกสาวงามแม่ใหญ่อันนี้ เขาว่า ลูกสาวเจ้าน่ะงามได้พอ
<laughs>
แม่ใหญ่
เราบ่ยอมเรียนนาฏศิลป์พี่น้อง ข้อยอยากให้เลาเรียนนาฏศิลป์เลาบ่เรียน แต่ว่าเลารำอยู่
เพิ่นอยากเป็นนางงามเพิ่นอยากเป็นนางสาวไทยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากเป็นนางสาวไทย
เฮ็ดแนวใดสิได้เป็นคือเขาเจ้า
เนาะ เราบ่มีความรู้เนาะ
พ่อแม่ก็ชาวไร่ชาวนาเนาะ ผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับ ว่าการจะได้เป็นนางสาวไทยได้
เราอยากเป็นมิสแกรนด์มิสไทยแลนด์ <laughs>
การที่ได้เป็นนางงามเป็นนางสาวไทยได้นี่เฮ็ดแนวใด บ่มีความรู้อีหลียอมรับเลยเนาะ
ต้องไปแบบใดเนาะ
ต้องไปแบบใด แต่ว่าเพิ่นก็ ออกงานดูอยู่เนาะ ออกลำ ก็ขึ้น
เกือบทุกงานเลยในจังหวัด
เกือบทุกงานในจังหวัดมุกดาหารก็ เพิ่นก็ไปกับทีมงานของเพิ่นนั่นล่ะครับ
กับคุณครู
ไปกับคุณครูคุณครูพาไป ไปประกวดอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ที่สองบ่ แม่นได้ที่สองครับไปประกวด ทั่วประเทศ ได้ที่สอง
ระดับภาคหรือเปล่า
ก็เลย ระดับภาคน่าจะระดับภาคอีสานเนาะ
จับ
อยากเป็นนางงามแต่ว่าบ่อยากเรียนนาฏศิลป์ ก็แปลกอยู่เนาะ ข้อยว่าเลางามคือพ่อ
โอ้ย
ลูกชายหล่อคือแม่ สลับกันบ่
นั่งเฝ้าข้อยกินเนาะเจ้า
นั่งไปเว้าไปนี่ล่ะ
ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งเฝ้า
ใส่เสื้อ
ข้อยไปลงคลิปในอันช่องสีแดงๆ เพิ่นว่ากินคือคนอดอยาก
อดอยากอีหลีบ่ล่ะ <laughs> บ่แม่น กินให้พี่ให้น้องเบิ่ง คันกินบ่เป็นตาแซ่บ เพิ่นก็บ่อยากเบิ่งแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องกินให้เป็นตาแซ่บ คันเฮาสิเฮ็ดคลิปกิน เฮาก็ต้องกินให้เป็นตาแซ่บ
อีกอย่างหนึ่ง
พี่น้อง
คนเฮ็ดคลิปต้องรู้ก็คือ มันมีเบิดคอมเมนต์แบบนี้เนาะ
เฮาเป็นบุคคลสาธารณะ เราก็ต้องทำใจ ขนาดดาราเพิ่นดังอะเนาะ เพิ่นก็ยังถูกด่าเนาะ นำภาษาอีหยังเฮา โนเนมจักมาแต่ไสเนาะ มื้อดีคืนดี ผุดออกมาแต่ป่า มาเฮ็ดคลิป ก็เริ่มมีคนรู้จักก็ขอบ
ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ คนเด้อครับ ที่คอยซัพพอร์ต
บางคนมันก็กดแชร์ให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เห็นสู่คนเบิ่งทุกคอมเมนต์เลย
เพิ่นก็คอยซัพพอร์ตเฮาตลอดมาเนาะ
ดีใจอยู่แบบว่า คนจากคนที่แบบ <coughs> บ่มีไผรู้จักหั้นนะ ตั้งใจเฮ็ดคลิปมาแบบบ่รู้เลยว่าสิได้เงินบ่ได้เงิน หรือมื้อหนึ่งสิมีคนรู้จักบ่นะ ฮอดถึงระดับแค่นิดนิดเดียวเนาะ ส่ำนี้เนาะ คนติดตามก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเฮาแล้วค่ะพี่น้อง
มื้อนั้นไปวัดก็มี FC เขามาทักก็ดังปึงเนาะ
<laughs>
ดังแม่ใหญ่แล้วปึงพี่น้องเอ้ย มี FC
ดีใจ ดีใจ
มี FC เขามาทัก ไปไสมาไสกับผู้ใดเห็นก็ทักได้ครับ บ่
แต่ค่ะแม่ใหญ่
บ่ยิง
แม่ใหญ่สายตาสั้นพี่น้อง
แม่ใหญ่เราสายตาสั้น
บ่แม่นว่ายิงแล้ว คือเห็นอยู่กับ
ต้องจ้อง เราต้องจ้องแน่ดิจังสิเห็น พี่น้องเอ้ย เอาแมงวันสิกิน
ถ้าได้เงินไปตัดแว่นอยู่ แว่นเก่าอันหลานชาย เราว่าของเล่น เราไปหักขาถิ่มแล้ว
เบิ่งก็เป็นตาของเล่นนี่ดอก แล้ววางไปทุกที่ แม่ใหญ่อันนี้นะ
เรียบร้อยเลย
คือโทรศัพท์คือกัน แล้วพออยากตูดไปก็ตูด <laughs> ตูด ตูดไปก็ <laughs> ไล่เอิ้น <laughs> ลืมข้าวว่ามันบ่มีเขต
อ้าว อิ่มแล้ว จ่ม จ่มพ่อใหญ่พี่น้อง
ปิดติ๊บเข่าได้ปะ อ้าว บ่เนี่ย กินข้าวบ่แว่ฮอดติ๊บ
กินกับเด้อข่อย
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ก้อยขมๆแซ่บๆคือเก่าครับ แต่ว่าผู้ข้ากินได้บ่หลาย อิ่มกาแฟ ก็เลยนั่งเฝ้าแม่ใหญ่กินมื้อนี้ แม่ใหญ่ลาวจัดแบบจัดเต็มผู้เดียวเลย บ่เหลือคือเก่าพี่น้อง ลาวมักกินก้อย
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วครับ
เดี๋ยว ล้างถ้วยเด้อ ล้างถ้วยเด้อ ไปก่อน
แม่ใหญ่ มาบอกพี่บอกน้องซะก่อน โอ้ย เจ้านี่
ไปซะค่ะพี่น้อง
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง BM แหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะครับพี่น้อง จนกว่าสิฮอดล้านซับสไครบ์
ล้านซับ
ตอนนี้ฮะก็ได้ 16,000 ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไปก่อน
เดี๋ยวพานี่แม่ใหญ่ เอาแม่ใหญ่ เอาไปนำ
เป็นตาสัง
เจ้านี่ โอ้ย ได้อะ กินแล้วอยากปัดก้นหนีเลยเด้อเจ้า